อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว ตอนที่ 55 ของไฟโทสะร้ายแรงอัปเดตแล้ว ขณะที่เฉินฟานเตรียมจัดการกับฟางซินที่ขวางทางเขา พ่อของนาง ฟางอู่เหินรองผู้บัญชาการกองทัพกล่าวถึงเฉินเซิง ซินเอ๋อเป็นลูกชายคนเดียวของข้า เจ้าไม่ให้เกียรติข้า หรือเจ้าก็ไม่ให้เกียรติพ่อบุญธรรมของข้าด้วย เฉินฟานได้ยินคำพูดของฟางอู่เหินแล้วรู้สึกงุนงง ส่วนอีกฝ่ายพูดอย่างหยิ่งผยองว่าเจ้ารู้หรือไม่ พ่อบุญธรรมของข้าคือคนที่อายุ 9,000 ปี มิฉะนั้นเฉินฟานคงตบออกไปแล้ว ตบรองผู้บัญชาการกองทัพคนนี้ล้มลงกับพื้น อายุ 9,000 ปีมันคืออะไรกัน น่ารังเกียจเกินไปเมื่อได้ยินคำพูดของเฉินฟาน คนตระกูลเป่ยและกองทัพที่อยู่ที่นั่น ต่างตกตะลึงอย่างมาก คิดในใจว่าเด็กคนนี้กล้าเกินไปจริงๆ กล้าดูหมิ่นคนที่อายุ 9,000 ปีเช่นนี้ สีหน้าของเป่ยเฉียนลี่เปลี่ยนไป เขากดเสียงต่ำพูดกับเฉินฟานว่าท่านเซอร์จือ คนที่อายุ 9,000 ปีไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือหัวหน้าขันทีราชสำนักคนปัจจุบัน และเป็นหนึ่งในยอดฝีมือชั้นนำของราชสำนัก ว่ากันว่าพลังฝึกฝนของเขานั้นเกินกว่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชสำนักถึงขั้นที่สูงขึ้นไปอีก เฉินฟานยกมุมปากขึ้นด้วยรอยยิ้มเยาะพูดอย่างไม่แยแสว่าหัวหน้าขันทีราชสำนักก็แค่ขันทีไม่ใช่หรือ เป่ยเฉียนลี่รีบทำท่าทางให้เงียบ สีหน้าตื่นตระหนกท่านเซอร์จือคำพูดนี้พูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เพราะคนที่อายุ 9,000 ปีเกลียดที่สุด เมื่อมีคนพูดถึงคำว่าขันที ใครก็ตามที่กล้าเรียกเขาว่าขันที ต่างไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว เฉินฟานบ่นพึมพำว่าก็เป็นขันทีอยู่แล้ว มีอะไรที่พูดไม่ได้ ฟางอู่เหินจ้องเฉินฟานอย่างเย็นชาท่านเซ่อจือแห่งปักกิ่ง เจ้าจะเป็นศัตรูกับพ่อบุญธรรมของข้าจริงๆ หรือก็แค่ขันที คู่ควรเป็นศัตรูของข้าด้วยหรือ พร้อมกับเสียงฮึดฮัดของเฉินฟาน เขาตบลงไปหนึ่งครั้งฆ่ารองผู้บัญชาการกองทัพคนนี้ทันที ฟางซินเห็นพ่อของตนตายอย่างน่าสังเวชร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า เป่ยเจิ้งไห่และเป่ยไปลี่สองพ่อลูกต่างตื่นตะลึง พวกเขาไม่คาดคิดว่าเซ่อจือแห่งปักกิ่งคนนี้จะไม่แยแสแม้กระทั่งคนที่อายุ 9,000 ปี เขาคงบ้าไปแล้ว ผู้ที่เหนือกว่าผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาเขตนี้ใครจะกล้าล่วงเกิน อย่าว่าแต่เหนือกว่าผู้ยิ่งใหญ่ แม้แต่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็แทบไม่มีใครกล้าล่วงเกิน ต้องรู้ว่าในอาณาเขตนี้ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่คือจุดสูงสุดของวิถีแห่งยุทธผู้ที่ยืนอยู่บนยอดเขา ในโลกออนไลน์ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะสัมผัสได้ หรือรู้ถึงระดับนั้นท่าทางที่เฉินฟานไม่เกรงกลัวเช่นนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกไม่อยากเชื่อ ในขณะนั้นเฉินฟานชี้มือออกไป พลังดาบที่มองไม่เห็นฉีกกระชากร่างของฟางซินจนแหลกจากนั้นเฉินฟานกวาดสายตามองไปที่สองพ่อลูกตระกูลเป่ยถึงตาคุณสองคนแล้ว เสียงดังตุบเป่ยเจิ้งไห่คุกเข่าลงทันที สีหน้าซีดเผือดเหงื่อเย็นไหลออกจากหน้าผากเขากล่าวกับเฉินฟานว่าท่านเซ่อจือขอโทษด้วย ทั้งหมดเป็นความผิดของเรา ขอร้องให้ท่านไว้ชีวิตเรา พูดจบเขาค่อยๆหันไป สายตาเต็มไปด้วยอารมณ์ซับซ้อน เป่ยเชียนลี่ด้วยน้ำเสียงที่มีการวิงวอนข้าผิดไปแล้วข้าถูกความโลภครอบงำจิตใจทำสิ่งที่เลวร้ายเหล่านั้นข้าไม่ควรปฏิบัติกับเจ้าเช่นนั้น ขอเพียงเจ้านึกถึงความสัมพันธ์พ่อลูกช่วยวิงวอนต่อท่านเซ่อจือขอให้ไว้ชีวิตตระกูลเป่ยของเรา จากนี้ไปตำแหน่งผู้นำตระกูลเป่ยจะเป็นของเจ้า ส่วนเป่ยไปลี่ที่เห็นฉากนี้รู้สึกปั่นป่วนในใจ เขาไม่เคยคาดคิดว่าพ่อของเขาจะคุกเข่าขอร้องต่อเป่ยเฉียนลี่ที่เขาเคยดูถูกและไม่แยแส และถึงขั้นเสนอให้อีกฝ่ายเป็นผู้นำตระกูลเป่ยในอนาคต สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกไม่ยอมรับอย่างยิ่ง ในตอนนั้นเฉินฟานกวาดสายตามองเป่ยไปลี่ ดูเหมือนเจ้าไม่ยอมรับสินะ พูดจบเขาชี้ไปหนึ่งครั้งฆ่าลูกชายคนโตของตระกูลเป่ยทันที เป่ยเจิ้งไห่เห็นลูกชายคนโตถูกฆ่า ร่างกายสั่นสะท้าน ดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า จากนั้นเฉินฟานประกาศว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป่ยเฉียนลี่จะเป็นผู้นำตระกูลเป่ยคนใหม่ และคำพูดของเขาทำให้คนในตระกูลเป่ยที่อยู่ที่นั่นหน้าซีดเฉินฟานกวาดสายตามองเป่ยเจิ้งไห่เจ้ามีความเห็นหรือไม่ ไม่มีทุกอย่างตามคำสั่งของท่านเซอจือเป่ยเจิ้งไห่กลั้นความโศกเศร้าในใจ คุกเข่าลงกล่าวว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องยอมจำนน เขาไม่กล้ามีความเห็นใดๆ เป่ยเฉียนลี่ได้ยินว่าเฉินฟานจะให้เขาเป็นผู้นำตระกูลเป่ยรู้สึกประหลาดใจและเป็นเกียรติ ท่านเซอจือเฉินฟานมองเป่ยเฉียนลี่ทำไมเจ้าไม่เต็มใจหรือ จงจำไว้ว่าหากไม่อยากถูกผู้อื่นรังแก เจ้าต้องมีพลังที่แข็งแกร่งเพียงพอ ข้าช่วยเจ้าได้ครั้งหนึ่ง แต่ช่วยครั้งที่สองไม่ได้ เป่ยเฉียนลี่พยักหน้าหลังจากฟัง ท่านเซอร์จือสอนถูกต้องเฉียนลี่เข้าใจแล้ว และด้วยการสนับสนุนของเฉินฟาน เป่ยเฉียนลี่กลายเป็นผู้นำตระกูลเป่ยคนใหม่ ส่วนเป่ยเจิ้งไห่ เฉินฟานไม่ได้ปล่อยให้เขาสบาย ทำลายเส้นลมปราณทั่วร่างของเขา ทำให้เขาต้องนอนติดเตียงไปตลอดชีวิตหลังจัดการทุกอย่างเฉินฟานก็จากไป ส่วนเป่ยเฉียนลี่จ้องมองเงาหลังของเฉินฟาน ดวงตาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นท่านเซอจือข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเด็ดขาด หลังจากออกจากตระกูลเป่ยไม่นาน เสียงเย็นชาเข้ามาในหูของเฉินฟาน เจ้าคือเซอจือแห่งปักกิ่ง ชายคนหนึ่งหน้าตานิ่งเฉย สวมชุดสีเทา ปรากฏตัวต่อหน้าเขา เฉินฟานมองชายคนนี้แล้วถามว่าเจ้าเป็นใคร ชายคนนั้นกล่าวตรงๆว่าเจ้าของข้าต้องการพบเจ้า เจ้าของเจ้าต้องการพบข้า ก็ให้เขามาเอง เฉินฟานตอบกลับแล้วจะจากไป ชายคนนั้นเตรียมลงมือ แต่ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าอามู่รอก่อน จากนั้นชายสวมหน้ากากในชุดคลุมสีดำลึกลับเดินเข้ามา คนนี้คือประธานหอการค้าสีทะเล อามู่เห็นคนนี้แล้วถอยไปอยู่ข้างหลัง เฉินฟานพิจารณาอีกฝ่ายเจ้าคือเจ้าของเขา อีกฝ่ายกล่าวตรงๆว่าเซ่อจือแห่งปักกิ่งชื่อเสียงเลื่องลือ ข้าคือประธานหอการค้าสีทะเล เฉินฟานกวาดสายตามองเขา ประธานหอการค้าสีทะเลหรือมาจัดการข้า ชายคนนั้นกล่าวอย่างสงบว่าท่านเซ่อจือเข้าใจผิดแล้ว ตอนนี้เจ้าโด่งดังในอาณาเขตนี้ แม้แต่ประธานกลุ่มจวินเทียนที่ควบคุมครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจในอาณาเขตนี้ก็เป็นคนของเจ้า หอการค้าสีทะเลจะกล้าเป็นศัตรูกับเจ้าได้อย่างไร เฉินฟานมองอีกฝ่ายด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ข้าไม่อยากฟังคำไร้สาระ บอกจุดประสงค์ของเจ้ามา ประธานคนนั้นกล่าวทีละประโยค ข้าต้องการให้ท่านเซอร์จือเข้าร่วมหอการค้าสีทะเล เป็นผู้อาวุโสสูงสุดของหอการค้าสีทะเล จากนี้ไปในหอการค้าสีทะเล เจ้าจะเป็นรองเพียงคนเดียว และอยู่เหนือหมื่นคน มุมปากของเฉินฟานยกขึ้นเล็กน้อย เผยรอยยิ้มเยาะรองเพียงคนเดียวอยู่เหนือหมื่นคน อีกฝ่ายพยักหน้าเล็กน้อยว่า ถูกต้อง ท่านเซอร์จือคิดอย่างไร ขอโทษด้วยข้าไม่ชอบอยู่ใต้ใคร ถ้าเจ้าจะยอมเรียกข้าว่าท่าน และมาเป็นสาวใช้ให้ข้า ข้าจะพิจารณา เข้าร่วมหอการค้าสีทะเลของเจ้า เมื่อเฉินฟานพูดคำนี้ออกมา ประธานหอการค้าสีทะเล สีหน้าใต้หน้ากากเปลี่ยนไปทันที ดวงตาจ้องเฉินฟานว่าท่านเซอร์จือ เจ้าคงเข้าใจผิดข้ายังพูดไม่จบเฉินฟานเคลื่อนตัวไปข้างหน้า บีบคอของเขาไว้ อามู่เห็นดังนั้นจะลงมือ แต่ถูกเฉินฟานซัดกระเด็นออกไป ผู้หญิงเจ้าบอกว่าเจ้าเองก็สวยขนาดนี้ ทำไมต้องปกปิดตัวเองแน่นหนา มันเปลืองเปล่า เฉินฟานถอดหน้ากากของอีกฝ่ายออก เมื่อหน้ากากถูกถอด ใบหน้าที่งดงามปรากฏต่อหน้าเฉินฟาน เห็นได้ชัดว่าประธานหอการค้าสีทะเลเป็นผู้หญิง และเรื่องนี้แม้แต่คนในหอการค้าสีทะเลก็ไม่รู้ เมื่อหน้ากากถูกถอด สีหน้าของหญิงสาวเปลี่ยนไปหลายครั้ง ในช่วงเวลาที่ตึงเครียด เสียงคำรามต่ำและน่าเกรงขาม ดังก้องราวสายฟ้าในหูของเฉินฟาน ไร้ยางอาย ทันใดนั้นฝ่ามือที่น่าสะพรกลงมา พุ่งเข้าโจมตีเฉินฟาน ฝ่ามือนี้ทรงพลังราวสายรุ้ง เฉินฟานโยนหญิงสาวลงพื้น ยกมือขึ้นตบหนึ่งครั้งทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องดังสนั่นภายใต้การโจมตีนี้เฉินฟานไม่ขยับเขยื้อนแต่ผู้โจมตีถอยหลังไปหลายก้าวจ้องเขาด้วยความตกใจเฉินฟานกวาดสายตามองเขาผู้ที่ลงมือเป็นชายชราผมขาวในชุดสีเทากล้าลงมือกับข้าฆ่ามันซะเฉินฟานก้าวออกไปเตรียมกำจัดอีกฝ่ายในตอนนั้นหลัวหงหยานประธานหอการค้าสีทะเลลุกขึ้นกล่าวว่าท่านเซอจื่อโปรดไว้ชีวิตให้เหตุผลข้ามาคำพูดนี้ทำให้หลัวหงหยานอึ้งไม่รู้จะตอบอย่างไรถ้าให้เหตุผลไม่ได้เขาจะต้องตายหลัวหยางหยานกล่าวทันทีว่าท่านเซอจื่อต้องการอะไรถ้าข้าทำได้ข้าจะยอมทุกอย่างเฉินฟานมองหญิงสาวกล่าวว่างั้นเรียกข้าว่าท่านก่อนสิสีหน้าของนางเปลี่ยนไปชายชราตะโกนด้วยความโกรธกล้าดูหมิ่นคุณหนูเช่นนี้คำพูดของชายชรายังไม่จบเฉินฟานบีบคอเขาจากระยะไกลทันใดนั้นหน้าเขาแดงก่ำดิ้นรนหลัวหงหยานสีหน้าเปลี่ยนมองเฉินฟานแล้วเรียกเบาๆว่าท่านเฉินฟานสะบัดมือชายชราตกลงพื้นกระอักเลือดจำไว้ว่าอย่ามารบกวนข้าอีกมิฉะนั้นครั้งหน้าเจ้าจะไม่ได้แค่เรียกข้าว่าท่านเฉินฟานทิ้งคำพูดไว้แล้วหายตัวไปหลัวหงหยานรีบไปที่ชายชราถามว่าฟูปอท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมชายชราไอสองสามครั้งแล้วกล่าวว่าคุณหนูข้าไม่เป็นไรเด็กคนนี้มีพลังลึกล้ำเกินหยั่งถึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการล่อหงหยานสาวงามผู้มีสายตาวาววับด้วยแผนการข้าประเมินเขาต่ำเกินไปคิดว่าเขาจะยอมเข้ามาเป็นพวกของข้าได้แต่ไม่นึกว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ทันใดนั้นชายชราผู้นี้มองไปที่ล่อหงหยานและถามว่าคุณหนูตอนนี้มีอุปสรรคเช่นนี้ในภารกิจที่เจ้านายมอบหมายให้ล่องหยานไม่ได้ตอบอะไรแต่กำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างส่วนเฉินฟานตรงไปหาที่แห่งหนึ่งเริ่มศึกษาตัวตนของผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบและตราสัญลักษณ์ที่เขาทิ้งไว้อีกฝ่ายรู้วิธีโจมตีด้วยจิตวิญญาณคงเป็นเพราะตราสัญลักษณ์นี้แน่หรือในนี้จะซ่อนวิชาจิตวิญญาณอะไรไว้เฉินฟานมองตราสัญลักษณ์ในมือคาดเดาว่าในโลกนี้นอกจากนักรบแล้วไม่มีผู้ฝึกตนประเภทอื่นอยู่นั่นคือผู้ใช้จิตวิญญาณผู้ใช้จิตวิญญาณไม่ฝึกวิชาการต่อสู้หรืออาวุธพวกเขาเพียงฝึกจิตวิญญาณโดยการเพิ่มพลังจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งเพื่อใช้โจมตีจิตวิญญาณของศัตรูแต่การเป็นผู้ใช้จิตวิญญาณมีเงื่อนไขที่เข้มงวดมากและกระบวนการฝึกตนยิ่งยากลำบากและเจ็บปวดอย่างยิ่งหากพลาดเพียงนิดวิญญาณอาจแตกสลายได้ดังนั้นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันผู้ใช้จิตวิญญาณจึงหายากมากในยุคนี้ยิ่งแทบไม่มีใครรู้ว่าในโลกนี้ยังมีสายวิชาผู้ใช้จิตวิญญาณอาจารย์ของเฉินฟานเป็นผู้ใช้จิตวิญญาณจึงทำให้เขารู้ถึงการมีอยู่ของผู้ใช้จิตวิญญาณแต่โชคร้ายที่เฉินฟานไม่ได้ฝึกวิชาจิตวิญญาณก่อนหน้านี้อาจารย์เคยพยายามสอนวิชาการฝึกจิตวิญญาณให้เขาแต่ไม่ว่าเฉินฟานจะพยายามแค่ไหนก็ฝึกไม่ได้จึงต้องยอมแพ้แต่ที่อาจารย์ค้นพบคือพลังจิตวิญญาณของเขานั้นแข็งแกร่งมากแม้แต่การโจมตีจิตวิญญาณของผู้อื่นก็ไม่อาจกระทบเขาเพราะเหตุนี้การโจมตีจิตวิญญาณของผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบจึงไม่ทำร้ายเขาได้เลยส่วนสาเหตุที่แท้จริงแม้แต่อาจารย์ก็ไม่อาจอธิบายได้แต่เฉินฟานยังคงปรารถนาจะเป็นผู้ใช้จิตวิญญาณเพราะการโจมตีด้วยจิตวิญญาณเทียบกับการโจมตีด้วยวิชาการต่อสู้แล้วเจ๋งกว่ามากแค่ความคิดเดียวก็กำจัดศัตรูได้แค่นึกก็รู้สึกสุดยอดแล้วยิ่งไปกว่านั้นเขามีพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งแต่ไม่สามารถใช้ได้นั่นไม่เหมือนมีสาวงามอยู่ตรงหน้าแต่ได้แค่มองไม่ได้ทำอะไรมันน่าเจ็บปวดเกินไปนี่คือเหตุผลที่เฉินฟานสนใจตราสัญลักษณ์นี้เพราะมันอาจช่วยให้เขาเป็นผู้ใช้จิตวิญญาณได้ บางทีตราสัญลักษณ์นี้อาจช่วยเขาได้ก็เป็นได้แต่หลังจากศึกษาไปมากเขาก็ไม่พบอะไรเลยเฉินฟานพึมพำกับตัวเองเจ้าสิ่งนี้หรือต้องเหมือนในนิยายที่ต้องหยดเลือดเพื่อรับเป็นเจ้าของแต่เมื่อเขากัดนิ้วและหยดเลือดลงบนตราสัญลักษณ์ก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากนั้นเขานึกถึงตอนที่เขาได้ตราสัญลักษณ์นี้มาฉากนั้นดวงตาของเขาจ้องมองไปที่อักษรหุ่นบนตราสัญลักษณ์ทันใดนั้นอักษรหุ่นราวกับมีชีวิตเปล่งแสงสลัวออกมาราวกับกลายเป็นวังวนในชั่วพริบตาเฉินฟานรู้สึกเพียงแสงวาบขึ้นเมื่อเขาลืมตาอีกครั้งเขาพบว่าตัวเองอยู่ในมิติที่มืดมิดมิตินี้เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวและลึกลับตรงหน้าเขามีโลงศพสีดำสนิทลอยอยู่โลงศพนี้เต็มไปด้วยอักขระลึกลับและด้านบนมีโซ่ขนาดใหญ่9 เส้นรัดโลงศพนี้ไว้แน่นราวกับในโลงศพนี้มีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเสียงอันน่าสยดสยองดังออกมาจากโลงศพนั้นในที่สุดหลังจากรอนานก็เจอคนที่มีพลังจิตวิญญาณแข็งแกร่งสักหน่อยเจ้าหนูเจ้าแข็งแกร่งกว่าคนแก่คนนั้นมากเมื่อได้ยินคำนี้สายตาของเฉินฟานจับจ้องมองไปที่โลงศพแล้วถามว่าเจ้าเป็นใครที่นี่คือที่ไหนเสียงน่าสยดสยองนั้นดังขึ้นอีกครั้งเจ้าหนูในเมื่อเจ้าได้ฆ่าคนแก่คนนั้นต่อจากนี้เจ้าก็จะเป็นทาสของข้าเมื่อข้าดูดซับพลังจิตวิญญาณได้เพียงพอเมื่อถึงวันที่ข้าถูกปลดผนึกข้าจะมอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้เจ้าเฉินฟานเม้มปากพูดอย่างดูถูกว่าเป็นทาสให้เจ้าเจ้ามันตัวอะไรกันกล้าดียังไงถึงได้ดูถูกข้าขนาดนี้รู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใครทันใดนั้นโลงศพสั่นสะเทือนปล่อยพลังจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวออกมาราวกับสวรรค์พิโรธแต่เมื่อพลังจิตวิญญาณนี้ปรากฏเฉินฟานกลับเหมือนไม่รู้สึกอะไรสิ่งที่ถูกขังอยู่ในโลงศพจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันเชียวและคำพูดของเฉินฟานทำให้คนในโลงศพโกรธจัดตอนนี้โลงศพทั้งใบสั่นสะเทือนโซ่เก้าเส้นที่รัดอยู่ส่งเสียงดังกราวอักขระบนผนังโลงศพก็เปล่งแสงวาววับราวกับกำลังกดข่มคนในโลงศพเจ้ามดตัวน้อยที่น่ารังเกียจกล้าดูถูกข้าวันนี้ข้าจะให้เจ้ารู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของข้าเมื่อเสียงเย็นเยียบและว่างเปล่านี้ดังขึ้นไอเย็นเยือกพุ่งตรงไปที่จิตใจของเฉินฟานนี่ไม่ใช่การโจมตีจิตวิญญาณธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เฉินฟานรู้สึกหวาดหวั่นในชั่วพริบตานั้นใบมีดจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นราวกับสายฟ้าทะลุกำแพงจิตสำนึกของเขาเข้าไปถึงส่วนลึกของวิญญาณทันใดนั้นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเฉินฟานดังก้องในมิติแห่งจิตสำนึกอันว่างเปล่ามันคือความเจ็บปวดจากส่วนลึกของวิญญาณราวกับมีเข็มแหลมมากมายแทงวิญญาณของเขาพร้อมกันทำให้เขาต้องกอดศีรษะด้วยสองมือใบหน้าบิดเบี้ยวความเจ็บปวดปรากฏชัดเจนอย่างไรก็ตามในช่วงวิกฤตแห่งความเป็นความตายนี้ในส่วนลึกของวิญญาณเฉินฟานราวกับมีบางสิ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแสงสว่างเจิดจ้าพุ่งออกมาทันทีวิดีโอที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้แน่นอนว่าต้องดูกับแฟนปีใหม่นี้ไม่อยากอยู่คนเดียวอีกต่อไปบนโมโมมีสาวโสดมากมายที่มีนิสัยดีและหน้าตาดีที่กำลังหาคู่แค่ตอบกลับง่ายๆก็ยิ่งคุยยิ่งถูกคอรีบไปทำความรู้จักอาจได้หลุดโสดทันทีอัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว Fatal Fury ตอนที่ 56 อัปเดตแล้วในขณะที่เฉินฟานเผชิญกับการโจมตีจิตวิญญาณในช่วงวิกฤตแห่งความเป็นความตายแสงสว่างเจิดจ้าพุ่งออกมาทันทีราวกับแสงยามรุ่งสางฉีกความมืดมิดรอบข้างจากนั้นแสงนี้กลายเป็นหอคอยโบราณสีดำอันยิ่งใหญ่ตั้งตระหง่านในมิติอันปิดกั้นนี้ในทันที ไอเย็นนั้นถูกพลังของหอคอยโบราณบดขยี้จนแตกสลายพร้อมกับในโลงศพโบราณมีเสียงกรีดร้องที่น่าสะพรึงกลัวดังขึ้นพลังจิตวิญญาณนี่เป็นไปได้อย่างไรเจ้าเป็นเพียงมดตัวน้อยในโลกมนุษย์จะครอบครองพลังจิตวิญญาณที่น่าตกใจเช่นนี้ได้อย่างไรเสียงในโลงศพเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและความหวาดกลัวราวกับได้เห็นสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุดในโลกเฉินฟานมองไปที่หอคอยสีดำนั้นก็ตกตะลึงเขาไม่คิดว่าในวิญญาณของเขาจะมีสิ่งนี้ซ่อนอยู่เขาเคยได้ยินจากอาจารย์ว่าอาวุธจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่ผู้ใช้จิตวิญญาณใช้แต่ในโลกนี้แม้แต่ผู้ใช้จิตวิญญาณยังหาได้ยากยิ่งไม่ต้องพูดถึงอาวุธจิตวิญญาณแต่ในวิญญาณของเขากลับมีอาวุธจิตวิญญาณทำให้เฉินฟานตกใจมากทันใดนั้นหอคอยสีดำนี้ปล่อยพลังพิเศษออกมาพุ่งตรงไปกดข่มโลงศพนั้นทันใดนั้นคนในโลงศพส่งเสียงร้องโหยหวนราวกับกำลังเผชิญความเจ็บปวดอันยิ่งใหญ่น่าสังเวชทำไมถึงเป็นเช่นนี้นี่มันอาวุธจิตวิญญาณอะไรกันตอนนี้คนในโลงศพร้องตะโกนด้วยความตกใจจากนั้นเขาก็ร้องขอชีวิตว่าข้าผิดไปแล้วได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเฉินฟานเม้มปากเยอะๆอย่างเต็มที่ว่าเมื่อกี้ยังหยิ่งผยองอยู่เลยทำไมยอมจำนนเร็วขนาดนี้คนในโลงศพพูดทันทีว่าขอโทษทุกอย่างเป็นความผิดของข้าเจ้าต้องการอะไรก็บอกมาขอเพียงเจ้าเก็บหอคอยนี้ไปทันใดนั้นดวงตาของเฉินฟานหมุนไปมามองไปที่อีกฝ่ายแล้วพูดว่าขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีอะไรในชั่วพริบตาโลงศพนั้นสั่นสะเทือนแสงสีดำเข้มข้นพุ่งออกมาราวกับดาบยามรุ่งสางรวมตัวในอากาศเป็นคัมภีร์โบราณคัมภีร์สีดำหนาที่ยิ่งใหญ่ลอยอยู่ตรงหน้าเฉินฟานปล่อยพลังที่สะกดใจคัมภีร์วิญญาณสายตาของเฉินฟานจับจ้องที่ตัวอักษรโบราณ3ตัวบนคัมภีร์นั้นหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นตะลึงในเวลาเดียวกันเสียงทุ้มและน่าเกรงขามดังจากในโลงศพนี่คือสิ่งที่ข้าบังเอิญได้มาคัมภีร์ลับวิญญาณที่เสียหายด้วยคัมภีร์วิญญาณนี้ข้าจึงสร้างชื่อเสียงในฐานะราชันวิญญาณนี่คือสมบัติอันยิ่งใหญ่ตอนนี้ข้ามอบให้เจ้าของขวัญนี้เจ้าพอใจหรือไม่เฉินฟานยิ้มเล็กน้อยราชันวิญญาณชื่อนี้ช่างยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามเขาส่ายหัวหน้าเสียดายข้าไม่สามารถฝึกวิชาจิตวิญญาณได้สมบัตินี้จึงไม่เหมาะกับข้าราชันวิญญาณตกใจว่าเป็นไปได้อย่างไรเจ้ามีพลังจิตวิญญาณทำไมถึงฝึกวิชาจิตวิญญาณไม่ได้ใครจะรู้ล่ะเฉินฟานยกมือขึ้นแสดงความสิ้นหวังคัมภีร์วิญญาณนี้แตกต่างจากวิชาจิตวิญญาณอื่นบางทีเจ้าลองดูได้เฉินฟานยื่นมือไปจับคัมภีร์วิญญาณทันใดนั้นคัมภีร์นั้นกลายเป็นแสงเข้าสู่สมองของเขาในไม่ช้าในจิตใจของเฉินฟานปรากฏวิธีฝึกทั้งหมดของคัมภีร์วิญญาณเมื่อเฉินฟานอ่านวิธีฝึกของคัมภีร์วิญญาณเขาตกตะลึง วิธีฝึกของคัมภีร์วิญญาณนี้เรียบง่ายมากนั่นคือการกลืนกินวิญญาณของผู้อื่นและนั่นคือวิธีฝึกฉันไปวิชาวิญญาณนี้มันโหดร้ายและตรงไปตรงมาขนาดนี้เลยเหรอเฉินฟานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกทึ่งในใจรู้สึกตกใจเงียบๆนี่มันไม่เหมือนกับวิชาเป่ยหมิงในนิยายหรืออย่างไรและวิชาดูดดาวที่มีความมหัศจรรย์เหมือนกันหรือเปล่าเพียงแต่ส่วนหลังเป็นการดูดซับพลังภายในของยอดฝีมือในวงการยุทธส่วนวิชาวิญญาณโลกนี้กลับกลืนกินพลังวิญญาณของผู้อื่นโดยตรงเฉินฟานยิ้มเล็กน้อยทันทีวิชานี้มันช่างโหดร้ายเกินไปหน่อยหรือเปล่าแต่ข้าชอบในตอนนั้นจักรพรรดิวิญญาณสวนวศักดิ์กล่าวขึ้นตอนนี้เจ้าเก็บเจดีย์นี้ได้แล้วใช่ไหมเฉินฟานมองเจดีย์สีดำโบราณนั้นแต่ชั่วขณะหนึ่งไม่รู้จะทำอย่างไร เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจดีย์นี้ชื่ออะไร แล้วจะเก็บมันได้อย่างไร เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นในหัวของเฉินฟาน เจดีย์สีดำนั้นก็กลายเป็นแสงสว่างสายหนึ่ง กลับเข้าไปในส่วนลึกของวิญญาณเฉินฟาน ราวกับไม่เคยปรากฏมาก่อน เฉินฟานประหลาดใจที่สิ่งนี้เข้าใจคำพูดของข้าได้ จากนั้นเขาลองเรียกเจดีย์โบราณนี้ แต่กลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆ หรือว่าเจดีย์นี้จะปรากฏขึ้นเฉพาะเมื่อวิญญาณของข้าตกอยู่ในอันตราย เมื่อเจดีย์หายไปจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ในโลงศพก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วเขาถามอย่างระมัดระวังว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ เฉินฟานหัวเราะเยาะและกล่าวว่าจงจำไว้ว่าข้าคือองค์ชายปักกิ่งเฉินฟานผู้รับบทจักรพรรดิวิญญาณสวรรณวศักดิ์เมื่อได้ยินชื่อนี้เขาก็รู้สึกงุนงง ปักกิ่งที่ว่านี้คือมหาอำนาจแห่งสวรรค์นั้นหรือ จากนั้นเฉินฟานถามว่าอ๋อข้ายังไม่ได้ถามเจ้าเลย ทำไมเจ้าถึงถูกขังอยู่ในโลงศพนี้ และที่นี่คือที่ไหนกัน ไม่ทันที่จักรพรรดิวิญญาณสวรรณวศักดิ์จะตอบ เฉินฟานรู้สึกถึงความอ่อนล้าท่วมท้นสมอง ตาของเขาดำมืดลงทันทีเมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองออกจากมิติแห่งนั้นแล้ว และรู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนแอไปทั้งตัว ราวกับพลังจิตของเขาหมดสิ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฉินฟานพึมพำกับตัวเอง เมื่อเขามองไปที่ป้ายหยก มันก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ อีก หากไม่ใช่เพราะในใจเขายังจำวิธีฝึกวิชาวิญญาณโลกได้ชัดเจน เขาคงสงสัยว่า เรื่องเมื่อครู่เป็นเพียงความฝัน เช้าวันรุ่งขึ้น เฉินฟานกำลังกินอาหารเช้า ทันใดนั้นเว่ยเจิ้งกัวก็ปรากฏตัวขึ้นท่านปู่เว่ย ท่านมาทำอะไรที่นี่ เว่ยเจิ้งกัวกล่าวตรงๆว่าข้ามาหาเจ้า เพราะมีเรื่องที่อยากขอให้เจ้าช่วย ขอให้ข้าช่วย เฉินฟานแสดงสีหน้าสงสัย อีกฝ่ายกล่าวต่อ จากข้อมูลที่ข้าได้รับ เจ้าควรจะมีความรู้ด้านการแพทย์ใช่ไหม เข้าใจเล็กน้อยท่านปู่ป่วยหรือเปล่า เว่ยเจิ้งกัวส่ายหัวไม่ใช่ เป็นหลานสาวของนักวิชาการคนหนึ่งของชาติ เมื่อไม่กี่วันก่อนเธอหมดสติไปกระทันหัน แพทย์ก็วินิจฉัยไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไร แม้แต่หัวหน้ามือหนึ่งแห่งสำนักแพทย์ศักดิ์หัวชิวชุน ก็ยังจนปัญญาเพราะฉะนั้นข้าอยากให้เจ้าไปช่วยดูหน่อย เฉินฟานตอบตกลงทันที จากนั้นเฉินฟานตามเว่ยเจิ้งกัวเข้าไปในลานลึกของเมืองหลวง รอบลานนั้นเต็มไปด้วยนักรบและทหารยามที่ถือปืน ถือว่าการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมาก เว่ยเจิ้งกัวสังเกตเห็นความสงสัยในสายตาของเฉินฟาน จึงค่อยๆอธิบายว่าลานนี้เป็นของผู้นำด้านเทคโนโลยีการทหารของชาติ ผู้ที่ด้วยพลังของเขาเพียงคนเดียวนำเทคโนโลยีและอาวุธของชาติไล่ตามชาติตะวันตกอย่างไม่ลดละ ผลงานของเขายอดเยี่ยม ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษแห่งชาติ ดังนั้นการปกป้องความปลอดภัยของเขาจึงไร้ที่ติ ในตอนนั้นชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว กล่าวกับเว่ยเจิ้งกัวว่าท่านแม่ทัพเว่ยทำไมท่านถึงมาด้วยตัวเอง เว่ยเจิ้งกัวกล่าวว่าข้าพาคนมาคนหนึ่ง เพื่อมาดูอาการป่วยของหลานสาวท่านลู่ ชายผู้นั้นอธิบายว่าเข้าใจแล้ว ขอบคุณท่านแม่ทัพเว่ยที่หวังดี แต่ตอนนี้มีคนกำลังรักษาคุณหนูอยู่แล้ว เกรงว่าจะต้องทำให้ท่านแม่ทัพเว่ยผิดหวัง เว่ยเจิ้งกัวสงสัยและถามว่าไม่ทราบว่าท่านลู่เชิญผู้เชี่ยวชาญท่านใดมา เพื่อรักษาคุณหนูลู่ เขาคือทายาทของสำนักหยินหยาง เมื่อคำพูดนี้ดังขึ้น สีหน้าของเฉินฟานเปลี่ยนไปทันที อาจารย์ที่3ของเขาคือประมุขของสำนักหยินหยาง และอาจารย์แพทย์คนนั้นรับเฉินฟานเป็นศิษย์เพียงคนเดียว ทายาทของสำนักหยินหยางไม่ใช่เขาคนนี้หรือ แล้วทำไมถึงมีทายาทสำนักหยินหยางอีกคนโผล่มา ในตอนนั้นเมื่อเว่ยเจิ้งกัวได้ยินคำพูดของชายผู้นั้น ก็ประหลาดใจและกล่าวว่าสำนักหยินหยาง นั่นไม่ใช่สำนักตันดันดับหนึ่งของชาติในอดีต หรือว่ากันว่าวิชาหยินหยางแห่งความเป็นความตายของสำนักนี้มีพลังชุบชีวิตคนตายและรักษากระดูกขาวได้ ชายผู้นั้นพยักหน้า ขณะที่เฉินฟานมองไปที่อีกฝ่ายและกล่าวว่าเจ้าแน่ใจหรือว่าคนผู้นั้นเป็นทายาทของสำนักหยินหยาง ชายผู้นั้นกล่าวว่า แน่นอนทายาทสำนักหยินหยางผู้นี้ถูกสำนักแพทย์ศักดิ์เชิญมาและหัวชิวชุนก็ยืนยันตัวตนของเขาแล้วย่อมไม่มีทางเป็นของปลอมเฉินฟานกล่าวตรงๆว่าพาข้าไปดูเขาอยากเห็น นอกจากเขาซึ่งเป็นศิษย์ที่ประมุขสำนักหยินหยางรับไว้ด้วยตัวเองยังมีใครกล้าอ้างว่าเป็นทายาทของสำนักหยินหยางเมื่อชายวัยกลางคนได้ยินคำพูดที่เหมือนคำสั่งของเฉินฟานเขาขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจและกล่าวว่าเจ้าเป็นใครตอนนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญกำลังรักษาคุณหนูลู่ท่านลู่สั่งไว้ว่าใครก็ห้ามรบกวนเฉินฟานคว้าคอของอีกฝ่ายทันทีกล่าวเย็นชาว่าเจ้าพูดมากเกินไปนำทางเดี๋ยวนี้เว่ยเจิ้งกัวรีบเตือนว่าเฉินฟานอย่าผืนพูดจากนั้นชายผู้นั้นก็ถูกเฉินฟานโยนลงพื้นและเขาเดินตรงเข้าไปข้างในไม่นานเฉินฟานก็มาถึงห้องหนึ่งในห้องนั้นมีชายชราสองคนยืนอยู่และชายวัยประมาณ30ปีคนหนึ่งเขากำลังใช้เข็มรักษาหญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียงเมื่อเข็มของเขาลงไปร่างของหญิงสาวบนเตียงสั่นเล็กน้อยราวกับมีความรู้สึกเธอมีปฏิกิริยาแล้วชายชราผู้หนึ่งในสองคนนั้นตื่นเต้นมากเขาคือท่านลู่นักวิชาการผู้เป็นวีรบุรุษแห่งชาติชายชราอีกคนที่อยู่ข้างๆเขาคือหัวชิวชุนหัวหน้ามือหนึ่งแห่งสำนักแพทย์ศักดิ์หัวชิวชุนลูบหนวดกล่าวอย่างสงบว่าท่านลู่วางใจได้มีคุณโมทายาทสำนักหยินหยางผู้นี้อยู่คุณหนูลู่จะต้องปลอดภัยในตอนนั้น เสียงตะคอกเย็นชาดังขึ้นทายาทสำนักหยินหยางอะไรกันรักษาคนเกือบตายแล้วยังกล้าอ้างว่าเป็นทายาทสำนักหยินหยางสำนักหยินหยางไม่มีขยะแบบนี้เฉินฟานเดินเข้ามากวาดสายตาเย็นชาไปยังชายที่กำลังรักษาคนทันใดนั้นหัวชิวชุนมองไปที่เฉินฟานกล่าวเย็นชาว่าเจ้าเป็นใครใครอนุญาตให้เจ้าเข้ามาท่านลู่มองเฉินฟานด้วยสีหน้าไม่พอใจเพิ่งจะเอ่ยปากเว่ยเจิ้งกัวก็รีบเดินเข้ามา กล่าวว่าท่านลู่ท่านหัวอย่าโกรธเขาคือคนที่ข้าพามาเพื่อรักษาคุณหนูลู่หัวชิวชุนกวาดสายตาดูเฉินฟานและกล่าวว่าท่านแม่ทัพเว่ยท่านคงถูกหลอกแล้วคนผู้นี้ยังหนุ่มแน่นเกรงว่ายังเรียนไม่จบมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำจะรู้เรื่องการแพทย์อะไรพาเขามารักษาคุณหนูลู่ เสียเวลาเปล่าๆเฉินฟานตอบอย่างไม่เกรงใจยังดีกว่าหมอไร้ฝีมืออย่างเจ้าทันใดนั้นสีหน้าของหัวชิวชุนก็เปลี่ยนไปจ้องเฉินฟานด้วยความโกรธและกล่าวว่าเจ้าหนูเจ้าว่าใครเป็นหมอไร้ฝีมือศิษย์ที่เจ้าเลี้ยงมานั้นห่วยแตกเจ้าไม่ใช่หมอไร้ฝีมือแล้วจะเป็นอะไรคำพูดของเฉินฟานทำให้หัวชิวชุนตาเบิกกว้างเจ้าเป็นใคร เฉินฟานกล่าวตรงๆว่าศิษย์ของเจ้าฆ่าข้ามันเองทันใดนั้นหัวชิวชุนแสดงสีหน้าโกรธจัดสายตาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าจ้องเฉินฟานกัดฟันพูดว่าที่แท้เจ้าก็คือองค์ชายปักกิ่งผู้นั้นไอ้สารเลว แต่ยังไม่ทันพูดจบ เฉินฟานก็ตบเขาล้มลงกับพื้นจากนั้นเขาจ้องไปที่ทายาทสำนักหยินหยางหากเจ้าแทงเข็มนี้ลงไปอีกผู้หญิงคนนี้ก็จบเหเมื่อได้ยินคำนี้ชายผู้นั้นหน้าถมึงทึงจากนั้นมองไปที่ท่านลู่ท่านลู่ คนผู้นี้มาก่อนไม่มีเหตุผลตีหัวชิวชุนและตอนนี้คำพูดของเขายังไม่จบเฉินฟานก็ตบเขาล้มลงกับพื้นแล้วกล่าวว่าเจ้าพูดมากเกินไปตอนนี้เขายังมาขัดขวางการรักษาหลานสาวของท่านท่านไม่คิดจะพูดอะไรบ้างหรือหากท่านไม่ต้องการให้ข้าลงมือรักษาก็แล้วไปชายผู้นั้นเตรียมเก็บเข็มท่านลู่รีบกล่าวว่า คุณโม อย่าโกรธเลย จากนั้นเขามองเฉินฟานด้วยสีหน้าเคร่งขรึมองค์ชายปักกิ่ง ข้าไม่สนว่าเจ้ามีความแค้นอะไรกับหมอหัว แต่โปรดออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ อย่ารบกวนคุณโมที่กำลังรักษาลูกสาวของข้า เว่ยเจิ้งกัวก็รีบกล่าวกับเฉินฟานว่าเฉินฟาน อย่าทำอะไรบุ่มบาม ข้าบอกแล้วว่าเข็มนี้ลงไป หลานสาวของท่านต้องตายแน่ จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ท่าน เฉินฟานยักไหล่สอดมือเข้าไปในกระเป๋าแล้วยืนดูอยู่ข้างๆ ข้าคือทายาทสำนักหยินหยางตัวจริง จะรักษาคนตายได้อย่างไรช่างน่าขัน ชายผู้นั้นมองเฉินฟานด้วยความดูถูก ด้วยความมั่นใจเขาแทงเข็มนั้นเข้าสู่จุดฝังเข็มบนร่างของหญิงสาว เมื่อเข็มนี้ลงไป หญิงสาวนั้นตัวสั่นกระตุก ระหว่างคิ้วของนางมีควันดำลอยออกมา ใบหน้าซีดขาวในทันที จากนั้นลมหายใจของหญิงสาวเริ่มอ่อนลง บนเครื่องตรวจจับสัญญาณชีพข้างๆ มีเสียงดังติดๆ เส้นที่แสดงถึงการเต้นของหัวใจ กลายเป็นเส้นตรงในทันที สีหน้าของชายผู้นั้นเปลี่ยนไป ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ท่านลู่เห็นดังนั้นรีบถามด้วยความตื่นตระหนกว่า คุณโม เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ได้บอกว่าหลานสาวของข้าจะไม่เป็นอะไรหรือ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ชายผู้นั้นอ้าปากแต่ไม่รู้จะพูดอะไร หัวชิวชุนก็รีบลุกขึ้น ตรวจสอบสภาพของหญิงสาวบนเตียง สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นหน้าเกลียดสุดขีด ท่านลู่รีบถามว่าหมอหัว หลานสาวของข้าสภาพเป็นอย่างไร หัวชิวชุนก้มหน้าลงและกล่าวว่าท่านลู่ขอโทษด้วย หลานสาวของท่าน คำสุดท้ายเขาไม่ได้พูดออกมา แต่ความหมายชัดเจน ทันใดนั้นร่างของท่านลู่สั่นเทาแทบยืนไม่อยู่ท่านลู่อย่าตื่นเต้นไป เว่ยเจิ้งกัวรีบประคองท่านลู่ จากนั้นเขามองไปที่เฉินฟานเฉินฟาน เจ้ามีวิธีช่วยคุณหนูลู่ได้หรือไม่ เฉินฟานยักไหล่ว่าข้าบอกไว้ก่อนแล้ว พวกท่านไม่ยอมฟังข้า เว่ยเจิ้งกัวจ้องเฉินฟานด้วยความหงุดหงิด ถ้าเจ้ามีวิธี รีบทำเดี๋ยวนี้ เฉินฟานยอมจำนน ยักไหล่แล้วเดินไป หัวชิวชุนมองเขาด้วยสายตาเย็นชา คุณหนูลู่ตายแล้ว จะมีวิธีอะไรได้อีก ผลคือเฉินฟานตบเขาอีกครั้ง ทำให้หมอชื่อดังแห่งชาติล้มลงกับพื้น หมอไร้ฝีมืออย่างเจ้ารู้เรื่องอะไร จากนั้นเฉินฟานจ้องไปที่หญิงสาวบนเตียง พึมพำกับตัวเองว่าเรานี่ช่างมีวาสนากันจริงๆ หญิงสาวผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่น คือเฉินฟานที่เคยเจอบนเครื่องบิน หญิงสาวชื่อลู่ชิงอวี ต่อมาเฉินฟานหยิบเข็มขาวดำออกมาและแทงลงไป8เข็ม บนร่างของลู่ชิงอวี เข็มขาวดำทั้ง8นี้ก่อตัวเป็นรูปแบบค่ายกล หัวชิวชุนเห็นเข็มขาวดำที่เฉินฟานหยิบออกมา ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ไม่นานร่างของลู่ชิงอวีสั่นสะท้านอย่างรุนแรง มีควันดำจำนวนมากพวยพุ่งออกจากร่างของนาง เมื่อควันดำนั้นปรากฏ มันให้ความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวและลึกลับ จากนั้นควันดำนั้นรวมตัวเป็นหัวกะโหลกและพุ่งเข้าใส่เฉินฟานเพื่อกัด ภาพนี้ทำให้ทุกคนในห้องตะลึงเฉินฟานหัวเราะเยาะตีฝ่ามือออกไปและบดขยี้หัวกะโหลกนั้น ในเวลาเดียวกัน ในวังแห่งหนึ่งในต่างแดน ร่างที่ถูกปกคลุมด้วยผ้าคลุมพ่นเลือดออกมาคำใหญ่ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา กัดฟันกล่าวว่าไอ้บ้ากล้าทำลายเวทมนต์ของข้า ในขณะนั้นในห้องนั้น เมื่อหัวกะโหลกถูกทำลาย ลมหายใจของลู่ชิงอวีค่อยๆกลับมาเป็นปกติ เฉินฟานดึงเข็มเงินทั้งหมดออกจากร่างของนาง ในตอนนั้นลู่ชิงอวีลืมตาขึ้น เมื่อลู่ชิงอวีฟื้น ท่านลู่รีบวิ่งเข้าไปหา แต่เฉินฟานหันมองไปที่ชายที่อ้างว่าเป็นทายาทสำนักหยินหยาง เขาเดินไปหาอีกฝ่าย เหยียบลงบนร่างของเขา ตะโกนว่าตอบข้ามาทำไมถึงแอบอ้างเป็นทายาทสำนักหยินหยาง วิดีโอที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ แน่นอนว่าต้องดูกับแฟน ปีใหม่นี้ไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว บนโมโมมีสาวโสดหน้าตาดี และนิสัยดีมากมายที่กำลังหาคู่ แค่ตอบกลับง่ายๆก็ยิ่งคุยยิ่งถูกคอ รีบไปทำความรู้จัก ก้าวนี้คือก้าวสู่การหลุดพ้นจากความโสด